สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การสั่งของของเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของของนิ้งเองนะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่ค่ะ แต่ว่ายืมของคุณแม่มาเพื่อที่จะถ่ายคลิปนะคะ การสั่งซื้อครั้งนี้นะคะ เป็นการสั่งซื้อครั้งแรกของเพจนี้นะคะ ปกติก็จะสั่งซื้อของออนไลน์อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้สั่งซื้อเพจนี้ มันมี ต้องยอมรับนะคะว่าที่ซื้อของพิมรี่พายรอบนี้ไปเพราะว่า 1 กระแสค่ะ ตอนนั้นที่แม่ซื้อน่าจะมีกระแสกล่องสุ่มนะคะ แต่ว่านี่เป็นกล่องสั่งนะคะ ไม่ใช่กล่องสุ่ม เพราะว่า เราให้แม่ซื้อเป็นแบบนี้ดีกว่า ซื้อของที่เราต้องการดีกว่านะคะ กล่องแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นลำไยนะคะ เขาแพ็คมาดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ หวานอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าได้ลองชิมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพ็กเกจเขานะคะ เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยมาก แล้วก็สามารถยกเป็นตะกร้า แล้วก็เอาไปฝากได้เลย คืออันนี้ต้องยอมรับแล้วก็ให้เขาเลยนะคะเรื่องนี้ รอบนี้นะคะ แม่ซื้อไปทั้งหมด 813 บาท ในส่วนนี้ก็คิดว่าซื้อไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่าซื้อเป็นของใช้แล้วก็ของกินก็ไม่ค่อยกังวลมากในส่วนนี้นะคะ ในเรื่องของระยะเวลาในการส่งค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญมาก รอถึง 15 วันนะคะ อันที่จริงถ้าเกิด 15 วันเป็นร้านค้าในต่างประเทศส่งมาที่ไทยเนี่ย มันจะเป็นเวลาปกติ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบส่งจากไทยมาไทย 15 วันเนี่ย ถือว่าค่อนข้างนาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาเปรียบเทียบกันว่า ตลาดออนไลน์ของพิมรี่พายนี่เขาค่อนข้างที่จะใหญ่และลูกค้าเขาจำนวนมาก มันก็เลยน่าจะมีการล่าช้า แต่ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อแบบเพจแบบเล็กๆ เพจที่แบบไม่ใหญ่มาก เขาก็จะแบบส่งมาให้รวดเร็ว มันขึ้นอยู่กับ จำนวนลูกค้าจำนวนการซื้อ แล้วก็ รูปแบบอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็ คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ แม่ซื้อมาทั้งหมด 2 กล่องนะคะ ต่อไปที่จะแกะเป็นกล่องใหญ่ค่ะ แล้วคือให้แม่ถือกล้องค่ะ ความพีคก็คือวุ่นวายมาก มุมกล้องก็ไม่ค่อยได้จะได้ แต่ว่าแม่ก็แบบยินดีที่จะ ถ่ายให้เรา เราก็แบบยินดีด้วย มันวุ่นวายมาก นี่เป็นสาเหตุที่ว่าจะต้องดูดเสียงออกทั้งหมด ตอนนี้คือกำลังหยิบของมานะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกครั้งหนึ่งใน ตอนหลังนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะเป็นอันแรกที่ดึงออกมาเลย อันนี้นะคะเป็นน้ำส้ม น้ำผลไม้นะคะ เพราะว่าซื้อของกินนะยังไงมันก็ต้องได้กินอยู่แล้ว ก็คือซื้อมาเป็นแพ็คหลายๆแพ็คเลย ก็คือยังไงก็คือกินแน่ๆ ก็เลยซื้อมานะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็คือจะเป็นคลิปน้ำส้มเรื่อยๆเลย แล้วก็จะเป็นยาสีฟัน แล้วก็แปรงสีฟัน แม่ซื้อแปรงสีฟันมาเป็นโหลเลย ก็เพราะว่ายังไงก็ต้องได้ใช้ไง ของพวกนี้ยังไงมันต้องได้ใช้อยู่แล้ว แล้วมันก็แบบสามารถเก็บได้ น้ำส้มก็สามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้ อะไรแบบนี้ แม่รอบคอบมากเลยที่ซื้อมา รู้สึกขอบคุณแม่ค่ะ เพราะว่ายังไงเรียนออนไลน์ ก็อยู่บ้านก็กินน้ำผลไม้ มีความสุขดีนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ